สวัสดีครับกูคลิปนี้เราจะมาคุยกับโกกิตติ ภู่กิตติคุณ ผู้ครอบครองพระสมเด็จสองสองแสนกว่าองค์ และมีบล็อกพระสมเด็จที่มีหลากหลายพิมพ์มากกว่า สามพัน บล็อก นอกจากนี้แล้วยังมีเม็ดมวลมวลสาร
ครับ
ที่ปั้นเป็นลูกกลมๆเหมือนลูกกระสุนเนี่ยในการจะสร้างอีกเกือบพันเม็ด สิ่งที่สำคัญของพระของกุของโกที่เก็บไว้ก็คือ มีพิมพ์พิเศษมากมายหลายสิบหลายร้อยพิมพ์
ครับ
แต่นี้จะค่อยๆนำเสนอไปคลิปนี้เราจะนำมาเสนอ สมเด็จโตพิมพ์ไม่ตัดปีก ไม่ตัดปีกมีหลากหลายนะครับไม่ตัดปีกอันนี้ไม่ตัดปีกมีสองหน้า
เรียกว่ามเหสวน
เรียกว่ามเหสวนเรียกชื่อตามพระมเหสวนในปัจจุบันเรียกคือคือเรียกที่หลังแต่ก่อนนู้นเขาอาจจะไม่มีพิมพ์ชื่อของพิมพ์พระนี่มากำหนดที่หลังทั้งนั้นสมเด็จโตไม่ได้บอกว่าเป็นเล็กพิมพ์ใหญ่แต่คือพระสมเด็จทั้งนั้น
ครับ ครับ
โอเคนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็มี แบบไม่ตัดปีกมีด้านหลังด้านเดียว ครับอ่ายังมีมวลสารอันนี้ก็คือไม่ตัดปีกอีกแบบหนึ่งนะครับ โกพื้นความความเป็นมาของพิมพ์ไม่ตัดปีกเนี่ยโกอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งว่ามันมีพื้นฐานแนวคิดจากอะไรครับโก
ครับ หนึ่ง มวลสารคกนั้นต่ำแล้ว เอ่อ เลิกงามยามดี มวลสารเยอะมาก
ครับ
ได้มาคกเบิ่มเบิ่ม
ครับ
ก็ต้องกดองค์พระด้วยใช้มวลสารมากหน่อย
ครับ
หนึ่ง องค์พระจะหนา
ครับ
สอง ปีกที่กว้าง
ครับ
ก็ ทำให้ใช้มวลสารมาก
ครับ
กลัวว่ามวลสารที่ทำไว้เยอะเนี่ย จะแข็งตัวซะก่อน
ครับ
ก็ต้องรีบกด
ครับ
เมื่อไปผึ่งลม อาจจะตัดไม่ทันเพราะตักผึ่งลมผึ่งแดดนาน
ครับ ครับ
องค์พระก็จะเซ็ตตัวแข็งตัวแล้ว
ครับ
ก็ทำให้พระเนี่ย เอ่อ ตัดไม่ทัน
ครับ
ก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยก็สวยดีอยู่แล้ว
ครับ
สมเด็จคงคงชอบด้วย
ความพิเศษของพิมพ์ไม่ตัดปีกคือความคมชัดของพระองค์พระ จะองค์ชัดกว่าพระที่เป็นองค์เดียวๆซึ่งเป็นเรื่องแปลก
ครับ ถูกต้องครับ
คือซึ่งเป็นเรื่องแปลกครับเป็นเรื่องแปลกว่าความคมชัดขององค์พระแบบไม่ตัดปีกแสดงว่าต้องมีการเลือก น่าจะ
เลือกพิมพ์
เลือกน่าจะเลือกว่าพิมพ์ไหนที่สมบูรณ์นะนะ
บางบางพิมพ์สวยเหลือเกิน
ครับ
อย่างพิมพ์ใหญ่พระประธานเนี่ย
ครับ
พิมพ์ใหญ่พระประธานองค์เนี้ย
ครับ
นี่คือพิมพ์ที่รุ่นเก่าๆสรรหากัน พระพิมพ์เนี้ย
ครับ
รุ่นเก่าสรรหากัน
ครับ
แล้วเนื้อนี้ เนื้อนี้ส่องแล้วมหัศจรรย์มาก
ครับ
เนื้อนี้ผมถืออยู่นี้สีแดง มหัศจรรย์มาก
ครับ
เม็ดสีมวลสารพิลึกพิลั่น
ครับ
ท่านทำทั้งสีแดง สีเขียว สีเทา สีขาว
สีเทาเกือบดำ
ครับ
ในสมเด็จดำก็มีใช่ไหมครับสมเด็จดำที่เราเรียกเรียกกัน
ครับ
อันนี้นะครับ
นี่คือมเหสวนเขียวกับมเหสวนแดง
ครับ
สองหน้า
ครับ
กลับด้านกันกับหัวกับหางกัน
ครับ
เรียกเป็นมเหสวน
ครับ
นี่คือพิมพ์พระที่ทำพิเศษมาก
ครับ
ๆเนื้อพระเก่าทันยุคทันสมัยทันทันเวลาสมเด็จโต
ครับ ครับ
ก็จะเห็นเงาสว่างอย่างชัดเจน
ครับ
ไม่ต้องเช็ดไม่ต้องถูก็เงาสว่างได้
ครับ
สอง องค์พระที่ไม่ตัดขอบจะทำให้องค์พระสง่างาม
ครับ
สวยจับจิตจับใจ
ครับ
การไม่ตัดขอบทำให้เราเรียนรู้ได้ว่าเก่าแตกแยกแยะอย่างไร เห็นและจับต้องได้ด้วยมือ
ครับ
องค์พระก็จะแข็งแรงมั่นคง
ครับ
อำนาจเงินตราวาสนาก็ไม่ต้องโดนตัดโดนใครแบ่งออกไป
ครับ
โดยไม่ตัดขอบตัดพิมพ์
ครับ
สวยจับใจ
ครับตอนนี้ โกมีพระพิมพ์นี้ที่ไม่ตัดปีกเยอะไหม
หลักพันสองพันองค์
หลักพันสองพันองค์ซึ่งแต่ละองค์เนี่ยมีหลายพิมพ์
มากพิมพ์มากแบบ
มากพิมพ์มากแบบมากเนื้อ
มากเนื้อ
ถึงสิบเนื้อไหมโก
มากกว่า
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 เอาละปัญหายอดฮิตก็คือ
วาระที่สร้าง
ครับ
หนึ่งครกหนึ่งเนื้อมวลสารก็แตกต่างกัน
ครับ
เหมือนกับผิวพรรณมนุษย์
ครับ
คนฝรั่งก็เผือกเผือกจีนก็ออกเหลืองเหลือง yellow
ครับ
ไทยเราก็ออกเหลืองอมน้ำตาล เขมรก็ออกดำๆหน่อย แอฟริกาก็ black เลย
ครับ
นี่คือผิวพรรณของพระสมเด็จแต่ละครกแตกต่าง
แต่ละครกแตกต่างกัน อาจารย์พอคนเห็นที่เราเอามา ทำคลิปเนี่ย แล้วด่วนสรุปว่าไม่มี คืออาจารย์จะอธิบายคำนี้ไงว่าเฮ้ยสมเด็จโตเขาบอกว่าสมเด็จโตไม่สร้างหรอก อาจารย์เล่นพระออกนอกโกโกกิติเนี่ยเล่นพระออกนอกทะเลไปแล้ว มันเราจะพูดหรือพูดไปก็เหมือนแก้ตัวอยู่ดีอะ
เราเราดูความเก่าเขาให้ได้
ครับ ครับ
พระสมเด็จที่มีความเก่า
ครับ
ยุบย่น เราดูเหมือนเราดูคนแก่ร้อยปี
ครับ
ดูให้เก่งกว่านั้นอีก
ครับ
เหมือนดูมัมมี่
ครับ
ถ้าพวกเราเห็นมัมมี่แล้ว
ครับ
จะรู้ว่าพระสมเด็จสองร้อยปีเป็นอย่างไร
เกือบสองร้อยปีเป็นยังไง
ร้อยห้าสิบปีเป็นอย่างไร
โกโกกิติเนี่ยนะครับนอกจากชำนาญเชี่ยวชาญเรื่องพระแล้วเนี่ยจะชำนาญเรื่องเฟอร์นิเจอร์เก่าของเก่า
ไม้เก่าไม้ดึกดำบรรพ์
ครับ
ไม้ที่ตายไปแล้วร้อยสองร้อยสี่ร้อยห้าร้อยปีที่เหลือซากให้เราเห็น
ครับ
เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ได้
ครับ
กับเนื้อดิน
ครับ
กับเนื้อพระสมเด็จได้
ครับคือโกทำธุรกิจส่งออกไม้ไม้โบราณ ไม้โบราณนะครับคือโบราณจริงก็คือเกือบสองร้อยปีมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ เป็นไม้เฟอร์นิเจอร์ไม้โบราณสิ่งหนึ่งที่โกกล้าเก็บพระ พระเหล่านี้ที่โกกล้าเก็บเพราะเก็บตามตำรา โกมีตำราพระเท่าไหร่ ตำราพระยุคเก่านะครับไม่ใช่ตำราพระที่วงการเซียนเขียนโกส่วนโกที่วงการเขียนซื้อไหม หรือไม่ค่อยซื้อ
ผมจะดูความเก่าเป็นที่ตั้ง
ครับ
ถ้าผมเห็นพระ ผมดูเหมือนหนังคนแก่ร้อยปี
ครับ
เห็นดวงตาคนแก่ร้อยปีเป็นอย่างไร
ครับ
ผมมองเห็นมัมมี่เพราะไปดูมัมมี่ถึงลูฟ
ครับ ครับ
ฝรั่งเศส พอเห็นสิ่งเหล่านี้มากๆแล้วเนี่ยทำให้เรารู้มูลเนื้อมวลสาร เนื้อดินน้ำลมไฟเนี่ย
ครับ
เก่าเป็นอย่างไร
ครับ
เรารู้ได้แล้ว
ครับ
ก็ไม่คลางแคลงใจเลย
ครับ
ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงใด
ครับ
เนื้อแบบใด แต่ให้ทันความเก่าก่อน
ครับ ครับ
เก็บหมด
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 เก็บตอนนู้นเนี่ยไม่คนคนไม่เซียนไม่เก็บอะดีแล้ว ถ้าทำ <laughs> โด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 เซียนในวงการพระไม่เก็บเป็นสิ่งที่ดี
เป็นบุญของผมที่ได้สัมผัสเนื้อพระสมเด็จที่พิเศษมากๆ
ถ้า เป็น การที่เซียนเซียนสายที่เขายื่นเอื้ออ้างว่าเป็นสายสากลสายสากลอ่ะไม่เล่นน่ะเป็นเรื่องที่ดีแล้ว
ครับ
เพราะให้เขาเล่นทางเขาไป
ครับ
ทางนี้เขาเล่นทางของอาจารย์ทางเขาเป็นเรื่องดี
เป็นเรื่องดีฮะ เพราะมีหลายเส้นทาง
ครับ
ที่ให้เราดูเราชม
ครับ
เราเล่นเราเดินทาง
ครับ
เส้นทางแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันได้
ครับ
แต่ ให้เป็นของสมเด็จโตสร้าง
ครับ
แล้วพูดความจริงกัน
ครับ โกยังโกอ่านหนังสือพระสมเด็จไม่น้อยเป็นหลายร้อยเล่ม พระสมเด็จมีน้อยอย่างที่เขาพูดกันไหม
ไม่จริง เพราะพิมพ์ทรง มากมายก่ายกองอย่างนี้
ครับ
กด พิมพ์หนึ่งที่เป็นทั้งโลหะตัวผู้
ครับ
พิมพ์ทรงตัวผู้ เอามากดในเนื้อดิน ดินมวลสารสมเด็จ
ครับก็ ก็ก็เป็นก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่ง
วันหนึ่งจะเอาสักพันบล็อกก็ได้
ครับ
หมื่นบล็อกก็ได้
ครับ
เพราะโลหะที่หลอมหล่อมาเป็นองค์พระสมเด็จ
ครับ
กดกับเนื้อนิ่มๆ
ครับ
คนเดินกดก็กดไป คนตำมวลสารเพื่อจะทำบล็อกก็ทำไป
ก็ทำไป
คนมาแต่งตอนยังหมาดๆอยู่แต่งให้องค์พระสวยงาม ก็ทำไป
ครับ
วันเดียวได้หมื่นบล็อก
หมื่นองค์
ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดเลย
การทำพระในอดีตเป็นหมื่นองค์เราต้องนึกถึง ช่วงประวัติศาสตร์ด้านอื่นตอนนั้นด้วย
ครับ
ตอนนั้นต
เราหล่อพระเองเก่งมาก
ตอนนั้นยังไม่เลิกทาส
ถูกต้อง
สามารถเกณฑ์ทาสในเรือนเบี้ยไป โดยไม่ต้องจ่ายค่าจ้าง
สิ่งหนึ่งที่ผมศรัทธาสมเด็จโตมาก
ครับครับ
เพราะท่านเลิกทาสท่านเลิกทาสได้อย่างไร
ครับ
ท่านสร้างพระนั่งนอนยืน องค์ใหญ่ๆโตๆ
ครับ
แล้วก็บรรจุพระสมเด็จเข้าไปในพระ
ครับ
ที่ท่านสร้าง
ครับ
เจดีย์พระโบสถ
ครับ ครับ
คนที่มาช่วยท่านสร้าง กรรมกรลูกชาวบ้าน
ครับ
ช่างสิบหมู่
ครับ
หรือแม้กระทั่งช่างวังหลวง
ครับ
ที่ออกแบบแล้วก็ทำ
เฮ้ย
ฐานพระพุทธรูปนอนในยุคเก่าๆพระพุทธรูปนั่งใช้ไม้ซุงเป็นฐาน
ครับ
ซุงที่ใช้ก็จะเป็นพวกไม้ตะเคียนทองบ้าง
โกโกโกกิติผมถามจริงอะมันมีเซียนพระอยู่คนหนึ่ง มีเซียนพระอยู่คนหนึ่ง
ครับ ครับ
บอกว่าสมเด็จโตกดพระพิมพ์ทุกองค์
เป็นเป็นไปไม่ได้ ยุคแรกๆสมเด็จอาจจะ ทำเองแกะบล็อกไม้บ้าง
ยุคที่ ยุคยุคที่สมเด็จโตเป็นหลวงพี่เป็นหลวงพี่เป็นหลวงพี่
เริ่มเริ่มแรก หลวงพี่แรกๆบทใหม่ๆ
เป็นหลวงพี่นะครับ บวชใหม่ๆยุคแรกๆทดลองทำอันนั้นเป็นท่านอ่านกดกดจริงแน่
ท่านเรียนรู้อะไรมาท่านก็ทดลองทำ ท่านอาจจะกดจริง
เปรียบเหมือนกับพระในยุคบ้านเราเลยเนี่ยถ้าเป็นเริ่มใหม่ๆเนี่ยท่านก็จะกดเองทำแจกเองอะไรเองไม่สวย
ผมเจอหลายพิมพ์หลายบล็อก
ครับ
ที่มีรอยนิ้วมือข้างหลังพระ
ครับ
ทั้งเซตเลย
เดี๋ยววันหลังเอามาโชว์กัน
สวยงามมากเดี๋ยว
เดี๋ยววันหลังมาโชว์กัน
คราวหน้าเราจะดูกัน
เดี๋ยวผมจะลิสต์รายการมา ครับผม
สิ่งที่ศรัทธาที่สุด ท่านได้รับนิมนต์จากรัชกาลที่สี่ไปเทศโปรดท่านในวังพระราชฐาน
ครับ ครับ ครับ
เมื่อจบการเทศ กษัตริย์ก็จะถามสมเด็จว่ามีอะไรไหม
ครับ
มีอะไรจะอีกไหม
ครับ
สมเด็จโตก็ทูลขอเลย ใครที่มาช่วยอาตมาสร้าง พระนั่งนอนยืนเดินองค์ใหญ่ๆที่สำเร็จรุ่ล่วงแล้ว อาตมา ขอบิณฑบาตชีวิตและความเป็นทาสเขาด้วย
อ่า
หลายๆเล่มเริ่มบันทึกในเล่มเก่าๆ
มี
ผมอ่านถึงตอนนี้เสร็จ ชีวิตที่กิตติเหลือเนี่ย ยกให้สมเด็จได้แล้ว
คือประวัติศาสตร์อ่านกันไว้นะครับไม่ใช่ส่องอย่างเดียว <laughs> เนี่ยโกกิติเนี่ยไม่ได้ส่องอย่างพระอย่างเดียวเสาะแสวงหาเดินทางอ่านหนังสือก่อนที่จะจบคลิปนี้อาจจะสั้นไปนิดนึงให้ความคิดเรื่องการเดินทาง ไปใหญ่ที่ต่างๆของโลก ด้วยเท้าตัวเองด้วยรถด้วยเครื่องบินด้วยจักรยาน ขอให้เป็นการเดินทาง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ดียังไง อ่า
ไม่ว่าเด็กนักเรียน นิสิตนักศึกษาทั้งหลาย
ครับที่ดูชมคลิปนี้
หรือแม้กระทั่งประชาชน
ครับ
ชาวไร่ชาวนา
ครับ
ท่านมีเวลาท่านเดินทาง เปลี่ยนเส้นเดินทางบ้าง
ครับ
จากโรงเรียนประถมเดินทางเส้นนี้ไปโรงเรียนเปลี่ยนเส้นทางเดินไปโรงเรียนอีกเส้นหนึ่ง
ครับ
ไปมหาวิทยาลัยท่านเปลี่ยนรถเมล์นั่งบ้างเป็นรถไฟใต้ดินบ้างเป็นรถไฟลอยฟ้าบ้าง
ครับ
เป็น รถ ต่างๆเปลี่ยนเส้นทางเดิน
ครับ ครับ
ท่านจะเห็นโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแค่เจ็ดวัน
ครับ ครับ
ท่านเปลี่ยนถนนในการเดินทาง
อ่า
ท่านก็จะเห็นสิ่งแปลกใหม่ตลอดเวลา
ครับ
นั่นเป็นทำให้ท่านมีวิชั่นมีจินตนาการได้สัมผัสจริงเห็นจริงได้อากาศที่เปลี่ยนแปลง
เหมือนกับการเล่นพระสมเด็จ ลองศึกษาสายอื่นบ้างลองศึกษาของคนอื่นบ้างแล้วท่านจะรู้ว่าไอ้ที่เรารู้นี้
ครับ
เฮ้ยมันกระพีกมันขี้เล็บ
เปิดใจให้กว้างเพื่อมองเห็นคนอื่น
ครับ
มีส่วนต่างได้
ความคิดเห็นต่างได้
แต่ ความคิดเห็นต่างได้แต่ความจริงต้องเหมือนกัน พูดความจริงกันเถอะครับ เพราะ โลกวันนี้ เราเป็นศรีธนญชัยกันมากเกินไป
ครับ
โลกเราถึงไม่มีความสุข
ครับ
ถ้าเรายังโกหกตอแหลกันอย่างนี้อยู่
ครับ
บ้านเมืองเราก็จะวิบัติเสียหายกันก็เพราะมีแต่คนโกหกไง
สำหรับคู่ที่ชมคลิปของผมนะครับผมนำเสนอเพื่อที่ให้คุณ ได้เห็นพระสมเด็จของโกกิติหรือพระสมเด็จของใหญ่ชินบัญชรพระของโกอ้วนพระของ เอ่อเฮียเฮียยอด คือผมนำเสนอเพื่อให้ทุกคนมีความรู้ที่หลากหลายถ้าผมไม่ทำจะได้เห็นกันไหม
ครับ
จริงไหมอาจารย์
ดีดีใจมาก
จริงจริงจริงไหมโกโกจริงไหม
มีมีคนเดินสายแล้วทำเรื่องเหล่านี้ เอาชีวิตเป็นเดิมพันกัน
อ่า
แล้วก็ฝ่ามรสุม ฝ่าเรื่องอะไรที่มัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่กลัวแล้วเพราะเป็นลูกศิษย์สมเด็จโต
ครับ คือคือการการมาเห็นอย่างเงี้ยคือท่านมีประโยชน์ต่อคนดูถ้าสนใจก็ค่อยเดินทางมาดูเป็น guideline เป็นแผนที่ก่อนเป็นเหมือนกับดูแผนที่ก่อนว่าเฮ้ย
เชิญ เรียนเรียนเชิญ
เราจะไปเราจะไปแผนที่ที่ไหนก่อนเราจะไปสำนักไหนเปิดดูของผมก่อนแล้วคุณก็เลือกไปทีละสำนักที่คุณชอบ ถ้าชอบถ้าชอบคนเราต้องไปที่ชอบที่ชอบไหมครับโอ้
เอา
ถูกต้อง
ถูกต้อง
คนเราต้องไปที่ชอบที่ชอบไม่ชอบอย่าไปถ้าชอบโกกิติอยู่โคราชคนภาคอีสานเนี่ยมาที่นี่ ถ้า อยู่ใต้ถ้าใครมีปัจจัยหน่อยชอบ โกแล้วนะ
ไปหาเสี่ยยอด
อ่าไปอ่าถ้าชอบเสียยอด
เสี่ยยอดหาดใหญ่
ก็ ก็นั่งเครื่องบินไปหาหาดใหญ่
ไปชอบอาจารย์โจ๊ก
อาจารย์โจ๊ก
ก็ลงไปลงโรงเรียนมหาลัยราชภัฏ
กรุงเทพ อ่ะ แต่ชอบเฮียกุย
สมเด็จเจ้าพระยา
ถ้าชอบเฮียกุยไปรัชดา
ชอบเฮียกุยก็ไปรัชดา
ถ้าไม่ชอบเฮียกุยเลยไปที่ใหญ่ชินบัญชร
อาหารดีมากครับ
ราชบุรี คือชอบที่ไหนไปที่นั่นใครชอบอ่ะถ้าชอบพันทิพย์ไปพันทิพย์
ไปพันทิพย์
ถ้าชอบเดอะมอลล์โคราชมาเดอะมอลล์โคราช
มาเดอะมอลล์โคราช
มาอยู่ยังอยู่เดอะมอลล์โคราชไหม
ความความใจกว้างทั้งหลายผมว่าจะดีมาก
ครับ คือเปิดเปิดรับการศึกษาเปิดใจนิด
เปิดใจเปิดใจ
อีกเดี๋ยวก่อน มีพวกที่บอกว่ากล้องพัน เอ็กซ์ โอ้โหกล้องใช้กล้องสิบ เอ็กซ์ พอ เออคือถ้าท่านชำนาญท่านใช้ไปเลย
ยินดีมาก
ถ้าคุณคุณเซียนเนี่ยกล้อง สิบ เอ็กซ์ ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ถ้าเราสงสัยมากกว่านั้นต้อง พันหกร้อย มัน
พันหก สองพัน
<laughs> ในวัย วัยคุณปู่ ของไอ้พวกเซียนพระเนี่ย ที่มาต่อต้านกล้อง พันหกร้อย เอ็กซ์ เนี่ยวัยคุณปู่ให้ความรู้หน่อยครับ <laughs>
ตา อายุมากๆแล้วพอเราใช้ตาเรา ทรมานลูกตา
ครับ
ก็ทำให้ตาแย่ลง
ครับ
หลายๆท่านเนี่ยตาแทบแย่แล้ว
ครับ
ถ้าเปิดใจกว้างได้ดูขยาย สองพัน เท่า
อ่า
ก็ทำให้เรามีความสุขขึ้น
ครับ
ตาเราก็ไม่ วายเร็วตาเราก็ไม่เฉาเร็ว
อย่างนี้ถ้ากล้อง สิบ เอ็กซ์ นี้คุณเห็นใหญ่กว่านี้สิบเท่าเลยนะครับ แต่กล้องกล้อง พันหกร้อย เท่านี้เห็นมวลสาร โอ้โห สวยปิ้งเลย
หลากหลายมาก
หลากหลายมาก เรานี้เรามองเห็นเป็น
และและจะมีความสุขขึ้นครับ พอเห็น เห็นอะไรอย่างชัดเจน แล้วก็ความสุขทางใจจะเกิด
นี่ครับ
โรคภัยไข้เจ็บก็จะมาเยี่ยมพวกท่าน
กล่องกล่องพระส่องพระด้วยกันส่องพระด้วยกล้อง พันหกร้อย เอ็กซ์ ความสุขเพิ่มขึ้น
ความสุขเพิ่มขึ้น
แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
มี มีฝันมีจินตนาการเพิ่มขึ้น
ครับ สวัสดีครับ